สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เจริญรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ มีรถขุดเล็กมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าแคสนะครับ สามศูนย์หก นะครับ เก่านอกนะครับ สภาพสวยนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ นะครับ สวยมากนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบนอกกันก่อนนะครับนะครับ รอบนอกตัวรถนะครับ รถพร้อมใช้งานสวยๆนะครับ เก่านอกนะครับ รอบนอกรถนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถขุดเล็กนะครับ อย่าลืมนะครับ นึกถึงเรานะครับ เจริญรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ รถเก่านอกสภาพพร้อมใช้งานสวยๆ นะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำสี ไม่ต้องไปทำเครื่อง ไม่ต้องไปซ่อมนะครับ รถเรารถคัดมาพิเศษนะครับ รอบนอกรถสวยๆแบบนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวดูด้านนอกนะครับ มาดูด้านนอกตัวรถนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ สีสวยกองใสนะครับ แท็กตึงเปี้ยนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ดูบูมนะครับ คันนี้เป็นเก๋งบูมตรงแท็กเหล็กนะครับ เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กนะครับ มาดู บูมอาร์มนะครับนะครับ สลักบูมอาร์มแน่นเปี้ยนะครับ ไม่มีขยับทุกชิ้นนะครับ บูชสลักแน่นนะครับ บูมสวยนะครับ ไม่มีแตก ไม่มีปะ ไม่มีผุนะครับ สภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ บูชสลักแน่นทุกจุดนะครับ นะครับ อาร์มนะครับ อาร์มสวยกิ๊กนะครับ นะครับ บุงกีสวยนะครับ บุงกี นะครับเมื่อกี้เป็นใหม่แล้วนะครับลูกค้า นะครับ เมื่อกี้เปลี่ยนใหม่นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ อาร์มนะครับ อาร์มสวยนะครับ ซีลกระบอกไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ สวยเลยนะครับ ซีลกระบอกตัวบนนะครับผม แห้งแกกนะครับ ไม่มีหยดไม่มีรั่วไม่มีซึม นะครับ บุสลักแน่น นะครับ บุสลักใหม่ๆแน่นๆเลยนะครับ เอาอาร์มนะครับ อาร์มด้านนี้นะครับ สวยนะครับ สวยเป๊ะนะครับ ดามพิเศษด้วยนะครับอันนี้ นะครับ อันนี้เป็นแผ่นเพจนะครับผม แค่สามศูนย์หกนะครับ ดูรถข้างนอกรถนะครับ ดูช่วงล่างนะครับผม sprocket นะครับหนามหนาๆเลยนะครับช่วงล่างใหม่กิ๊กนะครับ แผ่นแท็กแท็กนะครับแผ่นแท็กหนาเตอะนะครับใหม่กิ๊กเลยครับผม เป็นแผ่นแท็กใหม่ นะครับ แท็กใหม่โซ่ใหม่นะครับสวยๆกันเลยนะครับเฟรมนะครับไม่มีผุไม่มีปะนะครับ เฟรมสวยๆนะครับ นะใบแท็กสวยทุกใบนะครับ ใบแท็กหนาเตอะนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูใบมีดด้านหลังนะครับ นะครับใบมีดสวยนะครับ ใบมีดสวยนะครับ ใบมีดสวยนะครับบุสลักใบมีดนะครับรถไม่มีรั่วซึมนะครับแห้งแกกเลยนะครับผมลูกค้า ดูพื้นได้เลยนะครับ ผมดูโซ่ด้านนี้นะครับ นะครับ ใบแท็กนะครับหนาเตอะเหมือนกันนะครับ ใหม่กิ๊กนะครับอย่างหนานะครับใช้จนลืมนะครับผม เฟรม ล้อนำ ล้อนำเฟรมสวยนะครับ sprocket หนาเตอะนะครับ หนากันเลยนะครับ มาดูด้านบนนะครับนะครับ มาดูด้านบนสวยๆนะครับ กรองอากาศใหม่กิ๊กนะครับ ด้านบนรถสวยอยู่นะครับ มีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ ดูต่อนะครับ อาจจะมีฝั่งด้านนี้เป็นฝั่ง ปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด เดี๋ยวเปิดตัวเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ นะครับ แป๊บนึงนะครับ เปิดทุกรอบด้านนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูปั๊มกันก่อนนะครับปั๊ม เปิดมาแล้วสภาพนี้นะครับ โล่งทุกจุดนะครับซ่อมแซมง่ายนะครับ เรามาดูปั๊มไฮดรอลิกกันนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับของแคทเองเลยนะครับอะไรเดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับผม ปั๊มสวยๆแห้งๆนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ สวยๆกันเลยนะครับมันไฮดรอลิกใหม่ปิ๊กนะครับ โอเคฝั่งไฮดรอลิกนะครับผม ดูฝั่งเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์มิตซูนะครับ ซี เอ็ม สี่สิบ นะครับ ซี เอ็ม สี่สิบ มิตซูมิชิกนะครับสี่สูบ เก้าสิบแรงม้าแรงเหลือเฟือนะครับ นะครับเครื่องแห้งๆนะครับ เครื่องแห้งๆแจกๆสวยๆนะครับ แห้งๆเลยนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ นะครับติดฟันด้านหม้อน้ำนะครับ ด้านหม้อน้ำยังสวยอยู่นะครับ หม้อน้ำแผงคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับสวยนะครับ พื้นรถแห้งนะครับไม่มีผุ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ เจ้า Cat สามศูนย์หกนะครับ สามศูนย์หกเก่านอก นะครับสภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูในห้องในห้องเก๋งกันนะครับ ในห้องเก๋งนะครับ ห้องเก๋งเดิมนะครับผมเบาะแคทยังอยู่นะครับ ด้านในนะครับ ด้านในสะอาดนะครับหลังคานะครับ หลังคาสะอาดอยู่นะครับผม พื้นพรมนะครับพื้นไม่มีผุนะครับ พรมสะอาดนะครับ คันโยกแน่นทุกจุดนะครับ แน่น นะครับ คันโยกแน่นนะครับ ภายในสวยนะครับ ภายในประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ สามศูนย์หกนะครับเก่านอกนะครับใช้งานแล้วนะครับ สี่พันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ เก่านอกคันนี้สวยๆเลยนะครับลูกค้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ลองมาแวะชมแวะดูรถได้ก่อนนะครับที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับ รถเราสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ ด้านล่างรถนะครับรถไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับแห้งแจกเลยนะครับลูกค้า เฟรมสวย อะไรเดิมอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับตอนสตาร์ทเครื่อง ครับสตาร์ทจิ้มเดียวติดนะครับผม อันนี้คันเร่งนะครับ เร่งมือนะครับ เบาเครื่องนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ระบบสมบูรณ์นะครับขับดีมากครับคันนี้ นิ่มนะครับขับสบาย ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม แน่นๆเงียบๆนะครับ ยังแน่นยังเงียบยังแห้งนะครับ แรงเหลือเฟือสตาร์ทจิ้มเดียวติดนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับ ขายนะครับเพียงราคานะครับ นะครับขายนะครับคันนี้นะครับ ราคาเพียงนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทักเข้ามานะครับ หรือโทรเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า แปด หก ศูนย์ นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า แปด หก ศูนย์ นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์โทรเลยนะครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า แปด หก ศูนย์ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอสวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็ช่วยกดปุ่มติดตามนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ